อยากขายดีไม่ดีเท่าที่ใจนึกครับ อยากจะขยายสาขาขยายธุรกิจแล้วมันยังไม่ได้สักทีครับ รักเขาแล้วเขาไม่รักตอบอันนี้ทุกข์ครับเขาเรียกว่าอยากได้แล้วไม่ได้ อด สองไม่อยากได้ดันได้ ยอดรักไม่ได้อยากเป็นมะเร็งนะผมดูเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่า ช่วงนี้น้ำท่วมมาปีที่แล้วใครอยากถูกท่วมมาครับเห็นเขาท่วมอยากท่วมจังเลยอ่ะกลัวคุยไม่รู้เรื่องขอหน่อยดิขอหน่อยอย่างนี้ไปไกลๆครับไม่ต้องมาก็ได้ครับ แต่ถ้ามันมาเนี่ยท่านไม่อยากได้ท่านต้องทุกข์สิถูกไหมฮะ อันนี้ก็เรียกต้องทนครับมีอดกับทน อยากได้แล้วไม่ได้อดครับและถ้าไม่อยากได้ดันได้ถ้าได้ไปแล้วก็ทน ผมมีข้อสังเกตว่าบางทีชีวิตก็หลีกไม่พ้นละครับสองอย่าง ขับรถใครอยากชนครับ เราไม่ชนเขาก็จริงแต่บางทีเขาชนเราแม่ ถ้าหลบเต็มที่แล้วมันก็ยังชนกันได้ นั่งรถตู้มีใครอยากไปชนท้าย10 ล้อบ้างครับ ไม่มีใครอยากลงจากโทเวโดยไม่ถึงทางลงบ้าง ไม่มีครับใช่ไหมฮะคือมันโดนอยู่แล้วแต่งงานใครอยากเลิกครับจดทะเบียนสมรสเซ็นใบหย่ารอมีไหมเอาเซ็นแล้วเซ็นแล้วอีหนอนต้องมาเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน อะไรว่าเพิ่งแต่งจะหย่าแล้วไม่มีครับทำธุรกิจท่านก็อยากอยู่ตลอด ทำงานก็อยากอยู่ตลอดไม่อยากถูกไล่ออกครับ บังเอิญถ้าท่านเจอสองอย่าง ผมมีวิธีคิดว่า หนึ่งอยากได้แล้วไม่ได้สองไม่อยากได้ดันได้ถ้าได้มาแล้วนะโชคดีไม่เจอหนักอันนี้ก็บุญแล้วครับ คิดเงี้ย ท่านไปคิดส่วนที่หายอ่ะมันแย่นะ รถชนปั้งตัวยังอยู่ไม่น่าชนโอ้ยแม่งซวยไปแม่งขี้เกียจซ่อมยิ่งมีรถคันเดียวโอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ ไม่ดีใจเลยเขาไม่งัดหรอกว่ะ ท่านคิดส่วนเสียเรื่องส่วนที่เหลือครับ รถชนรถพังขาขาดตัวยังอยู่โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ หลายคนชักไม่สบายใจขากูไปไหนวะเนี่ยว่านะ ก็นี่เหลือตั้งเยอะอ่ะนะไปแค่ขาน้องทันก็ยังอยู่ได้ไม่ใช่หรอ น้องทันไปขาขาดสิงคโปร์จำได้ไหมฮะ แล้วเราตกรถไปที่รางรถไฟแล้วไฟทับขาขาดสองข้าง เธอคุยกับเพื่อนครึ่งชั่วโมงกว่าจะมีคนลงไปช่วยนะเธอขาขาดแล้วขาขาดไปดูที่ขาขาดขาขาดเพื่อนบอกพูดเล่นอ่ะพูดจริงๆขาขาดฉันมองไม่เห็นเลยขาดไปข้างนอกแล้ว ปัจจุบันชีวิตปกติมากครับเธอบอกพยายามเมื่อก่อนพยายามลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้ไม่พยายามเลยลดไปแล้ว4 กิโลข้างละ2ข้างละ2เมื่อก่อนนอนหลังรถพ่อเมื่อยต้องงอเข่าตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไงเหยียดไงก็ไม่ถึงรถ ฟังแล้วอยากขาขาดบ้างไหมรู้สึกทำไมขาขาดทำไมมีความสุขจังวะ ให้กำลังใจคนน้ำท่วมหมอน้ำท่วมมีปัญหาแล้วค่ะเดี๋ยวท่วมมันท่วมมามันท่วมมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปหนูเนี่ยขาขาดสองข้างยังไงก็ไม่มาอยู่แล้ว เป็นไง วิธีคิดครับท่านเจออะไรไม่แปลกนะอยู่ที่ท่านคิดอะไรกับสิ่งที่ท่านเจอครับ คือน้ำท่วมท่านเห็นไหมที่ออกทีวีจะมีคนตายก็มีนะหมดเนื้อหมดตัวจะอยู่ได้ไงมีคนหัวเราะก็มีตัวทุกปี ตัวทุกปีอย่างเงี้ยประจำปีนี้เยอะหน่อยปีนี้เยอะหน่อยไม่มีอะไรหรอกปีหน้ามาอีกไม่ค่อยสบายใจฟังเลยว่านะ วิธีคิดครับอกหักโอ้ไม่มีเขาจะอยู่ไงโอกาสตายสูงอกหักเฮ้ยหาอกใหม่ก็ได้โอ้เจอเพียบเลยไม่กี่อกต่อกี่อก ตอนที่ผมเป็นพระเข้ายีรามได้ผมตกได้ไม่มีปัญหาคนเราตกไม่เป็น คนเราล้มไม่ได้ล้มไม่ได้เกิดนะครับตอนตั้งไข่ลุกล้มลุกล้มจำได้ไหมฮะ หัวเราะ กับร้องไห้จริงๆคนร้องไห้มาก่อนหัวเราะนะครับตอนคลอดก็ร้องไห้มาหรือลูกใครคลอดมาหัวเราะมามั้ง พอคลอดมาแห่เงี้ยหมอเครียดทั้งโรงพยาบาลเลยนะผมจะบอกให้ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับผมตกได้เรียนรามปกติอ่านข่าวซิบินเห็นนักศึกษาคนหนึ่งเรียนมหาวิทยาลัยที่หนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยมีชื่อ จริงๆมีชื่อทุกมหาลัยแต่ว่าได้ไม่มีชื่อ เรียน3 ปี A ทุกวิชาขึ้นปี 4ติด B ตัวเดียวก็โดดตึก คิดได้ไงได้ B โดดตึกชีวิตนี้ต้อง A หมดหรอไปห้างก็ต้องไปบิ๊กเอหรือบิ๊กซีก็ไม่ไปเหรือเสียเกียรติชีวิตเลย ถ้าผมคิดอย่างเขาได้ B โดดตึกผมตายตั้งแต่ปี 1นะครับ ผมเนี่ย F เพียบเลยได้ B ผมต้องฉลอง เพราะส่วนใหญ่จะ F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  พอ B ปั๊บอ๋อนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ไอ้นั่นมัน A หมดพอ B ปั๊บมันเซ็งไง ถ้าผมคิดอย่างเขาผมอยู่ไม่ได้ผมบอกว่าผมได้เกรดอะไรก็ชีวิตก็ดีหมดแล้วครับถามทำไมฮะมันได้มาแล้วครับจะไปขอคืนก็ไม่ได้อาจารย์ไม่เอาขอเกรดใหม่ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนไม่ได้ วิชานี้ตัด60ผมทำได้59ผมก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ถูกไหมครับ ไม่จะทำก็สอบไม่ได้หมดชั่วโมงส่งกระดาษเปล่าให้อาจารย์เขียนข้อความสั้นๆเมตตาธรรมครับจุดโลก ผ่านไหมเนี่ยอาจารย์เห็นปั๊บก็ส่งกระดาษเปล่ากลับมาเขียนข้อความสั้นๆสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรมไม่มีทางผ่านอยู่แล้วจริงหรือเปล่าฮะ ลงใหม่ครับ วิชาไหนได้ A อ๋อ average เฉลี่ยผมคิดบวกเนี้ยวิชาไหนได้ B the best เยี่ยมมาก วิชาไหนได้ C complete สมบูรณ์แบบ วิชาไหนได้ D diligent ขยันขันแข็ง วิชาไหนได้ E excellent สุดยอด วิชาไหนติด F full เต็มไปเลยครับสบายใจไม่หมดนะ F ตัวตึกไงก็ไม่ได้ A อยู่นะ วิธีคิดให้มีความสุขกับชีวิตครับมันไม่ได้อย่างใจหรอกถ้าทุกคนได้ทุกอย่างดังที่คิดสิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหนครับ มันต้อง